สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศการซ้อมไลฟ์ที่ 28 นะครับ จะได้ไม่ลืมกันกับหมอลำเสียงวิหคครับ มันมืดจะหน่อยนะครับ กะ ตอนนี้กำลังซ้อมนะครับกำลังนั่ง กับเบิ่งการแสดงอยู่พี่น้องครับ มาเบิ่งมาโชว์นำกันครับ
กำลังหา ดาราและว่าศิลปินตอนนี้ หนูต้องแคสบทนี้นะลูก
บทไหนครับ
บทไหน
บทพระเอกเลยลูก
บทพระเอก
ใช่ค่ะ
พระเอกเลยเหรอของหนู
ก็ต้องเป็นนางเอก
พระเอกนี่ผมถนัดเลยครับ
โอ้ยคุณไม่เกี่ยวค่ะนางลงค่ะ
ความดัดจริต
เจ๊อะไรเงี้ยไม่ใช่กะหรี่
เดินไปเลยเดินไปเลย
จะรู้เราเพิ่งเสียเงิน ขอขอบคุณจากเจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัทยังมาดัดจริตเถอะ
ไม่ต้องเรียกเจ้าของบริษัท เจ๊เจ๊
ขอบคุณโอกาสจากเจ๊
ว้ายจะมาจงมาเจ๊อะไรกัน ไม่ใช่กะหรี่นะเนี่ย
ขอบคุณโอกาสจากมึงแล้วกันที่ให้โอกาสกับกูนะ
เอาเตรียมตัวถ่ายนะคะ เตรียมตัวถ่ายค่ะ
ได้เลยค่ะท่านรองค่ะ
นี่บาโย
ว่าไงคะท่าน
ตอนน้องเขาร้องเพลงไปเอากล้องมาถ่ายน้องเขาด้วยนะ
นี่คือเบื้องหลัง
ชัดๆเลยแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะ
โอเค
อย่าลืมไลฟ์สดไป
เออเอาอันนี้
เอาไปมา
ไม่เห็น
มันคือหมอลำกวน
อะไรอ่ะคือร้องเพลงครู ร้องเพลงครูจบปุ๊บ ร้องเพลงครูจบปุ๊บ
แดนแดน
ดังภายในวันเดียวภายในดังภายในวันเดียว ซึ่งแบบโอ้โห2 เดือนที่ผ่านมา
พี่น้องครับมีคนขี่ขานซ้อมครับ
จบเพลงครูนะ
เอออยู่ทางแมน ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนี้
ก็ทำก็ได้หรอก
พอวายุจะตอนได้กลุ่มลงจากหน่อย
มีคนจองคิวเลย คนมึงเป็นแสนมีคนจองคิวงานเลย เตรียมตัวตัดชุด
ตอนนี้พวก นี่เจ๊ มันจะมากเกินไปแล้วนะพี่บัวมันจะมากเกินไปแล้วนะถ้างั้นโฆษณาที่ ถ้างั้นต้องโฆษณา งานโฆษณางานนี้พวกหนูไม่ถ่าย
หาว
หล่อนสิคะ
นี่หอดหาว
มันจะข้ามหน้าข้ามตาพวกหนูไปไหมคะ ถ้าอย่างนั้นโฆษณาเรื่องต่อไปพวกหนูไม่ถ่ายนะคะ
เรื่องหล่อน
หนูก็ไม่ถ่ายหนูก็ไม่ถ่าย
พี่น้องเอ้ย
หนูก็ไม่ถ่าย
จากยังเป็นอย่างแน่เด้อ
นี่หล่อน หล่อนอย่าลืมว่าหล่อนมาจากไหนนะคะ
อัดไว้เป็นช็อต
พี่โบเริ่มใหม่เลย
เนี่ย
เจ๊คะมันจะข้ามหน้าข้ามตาพวกหนูไปหรือเปล่าคะ
อาหารก็มารอครับ
โฆษณาหน้าพวกหนูไม่ถ่ายกันนะคะเจ๊
ป้า อาหารก็มารอ ขอบคุณ
หนูก็ไม่ถ่าย
บ้านนกยูนะครับ
ไม่เกี่ยวค่ะมันจะเป็นยังไง
เห็นไหม ฉันบอกเธอแล้วว่า น้องๆน่ะเขามีความตรงไปตรงมา ไม่ต้องไปด่าน้อง
บอกเนี่ยนะ
เก่า
คนขี้ขานซ้อม
ก็เปิดโอกาสให้น้องๆเขาได้เรียน
เออ
เอามันมอบโอกาสให้เด็กอยู่แล้ว
ขี้ขานซ้อมบ่ดี
มอแมนไม่อยากเว่าอยากหยังกัน ขันแค่เบามันโดน
สกปรก
ให้น้องๆเขาเลยมันหลายคนนี่วันไหนต้องการรับมาอีก15 คน
ๆรับมาอย่าง
รับมาแสดงเลยนะ
คุยเอายาต้อย
เตรียมตัวรถผู้อยู่ก่อน
เป็นหยัง
หารับจ้างเกี่ยวเขา
โควิดแม่ยุกี้ เป็นอะไรพวกมันเป็นอะไรพวกผมวินครับ จมได้หลังเราพอน้ำคนเหมือนกัน ได้
จะเคยเห็นห้างไก่ซุ้มมันห่างบ่
เออเอาไปออยไฟเออ
แบบเดียวกันไหม
เขาให้ผมหยองเศร้า
หยองเป็นหยองครับโอ้หมอยหมานี่เลย
ไม่เอาไม่ได้ผมแพ้
สกปรกสกปรก
แพ้มีบักนาวบ่
นี่น้ำน้ำ
อยากได้บักนาวจะหาหน่วยไหม เอามาคนคือเตแก้วไหม แล้วก็ไม่ได้หน่อยกิน
เจ๊คิดได้ยังไงคะเจ๊จะเอาตรงไหนมองคะเจ๊
หน้ายาวก็หน้ายาวโอ๊ยพวกมึงเป็นอะไร เป็นอะไรพวกมึงเป็นอะไร
ผมวิน
วินค่ะ
อย่าว่าแต่เขาเลยพวกก็วินค่ะ
พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย แล้วก็เบ๊ปากสนามไปย่างกันไปได้
แล้วเจ๊จะเสียใจเจ๊เลือกสองคนนี้มาเป็นดาราในสังกัดเรา
ไปกินไปแล้วไปกิน
ตำเนี่ยตำทันร่อง เออ เออ เออถูกต้อง
เมนู นี่พวกเขียน
แขวรุด
เดี๋ยวพ่อจะ
แต่เดือกับยางโลด
เถินด่าทำ ก็มีอะไรนะพูดเจ้า เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก คือต้องปิดออกไปแล้วเชื่อเพิ่มออกไปตามคำ
ทำใหม่ตรงไปตรงมา แล้วต้องมีคำใหม่
ด้าน ท่าน เนี่ย
ขึงขังลงมาก่อนขึงขังลงมาก่อน
มันจะมาหมุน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 เล่าออกหมุนเล่ามือต่อมืออีกไม่ ไม่ต้องเสียใจนะลูกต่อไปก็ได้บอกรักเขาก่อนมาเรียนอย่าง
นี่ลูกแคน ลูกแคนลูก เป็นเบอร์ นี่ลูกแคทลูกโจเฟอร์ลูกเสไม่ต้องเสียใจนะลูกนะแม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกหนูทำพวกหนูเป็นคนมีความสามารถมากไม่ว่าจะ ขโมยลักเล็กขโมยน้อย พวกหนูเป็นคนมีความสามารถแม่เชื่อพวกหนูพวกหนูทำได้ลูกเรื่องหน้าค่อยเคลียร์นะคะ
เชื่อพวกหัวโปกแก่
เรียกดาราได้แค่นี้เหรอ
ไม่เคยเข้า
ไม่สวย เตี้ย ฟันก็ไม่สวย
อะไรอะไรอะไรตกเข้าหลุดเลยนะ
เสียใจพ่อมึงตี
มาขาว
มึงจะเสียใจไหมกลัวผีเขาว่าแถวกูว่าสวย
อุ้ย ฉันไม่
มึงก็บอกแค่แล้ว
น้องๆกูมีนะ ความรู้
อีสัตว์ อีเรนู มึงน่ะตาต่ำมองเนาะเขาไม่ถึง ไม่ถึงสักทีเลยน้องๆที่เขาทำเมื่อกี้เขาตรงไปตรงมา
อีสัตว์ นี่มึงจะให้เกียรติเขาเสมอต้นเสมอไปเลยเหรอคะ เขาจะด่ามึงมาด่ากู
เขาไม่ได้ด่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา น้องๆเขามีความรู้น้องๆ
สาวๆครับ
คนเสพยาก็จะเป็น รับพาเด็กก็ช่างเถอะน้องเขาตรงไปตรงมา
ยังจะจะรู้
ไอพี่บุ๋มถ่ายรูปเจ้าแนวแบบตรงๆเลย ว่างานนั้นมันหาจูจ่าหาแลน
คุย
บัตรประชาชนไปคัดลอกเอา
โอเค
เฮ้ยขนาดเก่าละ
ว่า มาถ่ายไว้แหมถ่ายตรงๆเถอะว่าต้องยิ้มนะ บัตรหอดเวลามันจูจ่าหาแลนยากอีก
บอสมือเคยตั้งสี่คน
มันยาก
คือเป็นตาสร้างแต่แพ้
อัดกรอบกัน4 คูณ 4เนี่ยเขาเลยถือง่ายๆไม่ได้จัดดอกไม้ใส่ง่าย
แรงมาก
แพ้มึงนี่เนาะ สวยอีหลีเลย
ๆเอา เห็นว่าสู้มือนี่
โอ้ไม่ได้ตื่น
แต่จะไปเอาบัตรประชาชนไปคัดลอกเอาเด้
ตาสร้างค่ะ แกงได้ตลอด แกงเก่งไปไหนเมื่อคืนมึงได้กินน้ำล้างตีนกูมีความสุขบ่ มึงเป็นได
ไม่คือการที่เป็นนักแสดง
กูขอจะครั้งนึง
ทุกอย่าง
นั่นแหละกูขอเทียนึงนี่แหละ
เจ้าพ่อพันมองนี่แหละมองนี่แหละคือพ่อพัน
มองได
การเป็นนักแสดงต้องทำได้ทุกอย่างเขาให้เรียนทีก็ต้องเรียนเนี่ยคุณจะบอก
บอแมนตอนซ้อมไม่ได้บอกว่าให้กูกิน
สอนแล้วไง
บอแมนตอนซ้อมไม่ได้ว่าให้กูกินเป็นบ้าตีให้กูไปทัวร์
แรกมาเจ้าอีกเจอนัก
โห
มึงวางแผนไว้แล้วมึงบอก
วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่จีซันให้ลูก
บอก
ยืดไหล
พี่อ้อนครับ พี่อ้อนแม่ทองน้องแบมน้องแพรว
น้องแพรวน้องแบม
น้องแพมน้องแบล
น้องแพรวน้องแบม ผู้กำกับเออแล้ว นะครับ